กินอย่าเล่น อร่อยไหม ชอบไหม ชอบน้ำแข็งใสไหม ชอบไหมครับลูก ชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหม ชื่นใจไหม ชื่นใจไหม
อืมจ้า
ชื่นใจ ชื่นใจมากไหม
จ้า
<laughs> กูดไหม
อืม
กูด <laughs> เปื้อนหมดเลย เดี๋ยวอาบน้ำลงบ่อเลยนะลูกนะ โอเคไหม มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้น้ำแข็งใจ พรุ่งนี้กินอีกไหม เอาอีกไหมลูก พรุ่งนี้กินอีกไหม ไหนป้อนแม่หน่อย ป้อนแม่หน่อยมากินด้วย ชื่นใจ
จ้าจ้า
ชื่นใจ
อืม
อ้ำ
อืม
<laughs> อืม หนูกินเลย หนูกินเลย ออมกินเลย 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 ตักกิน อายแล้ว พอยัง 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 พอนะ เก็บนะ
อืม
เก็บนะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ เก็บนะ ให้เก็บนะ พอแล้วเนาะ อ่ะ กินให้เต็มที่เลยลูก อร่อยไหม อร่อยมากไหม ให้ใครกินบ้างเนี่ย
อืม
ให้อุ่นกินไหม อุ่นให้กินไหม อุ่นให้กินไหม ให้น้องอุ่นกินไหม
อืม
อุ่น เปียกหมดแล้ว ตักดีๆสิลูก